สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของนะครับผมฝรั่งเศสและอังกฤษ ถ้าเกิดเราพูดกันถึง 2 ประเทศนี้เนี่ยเราเนี่ยนะครับผมก็อาจจะนึกถึงประเทศคู่รักคู่แค้นนะครับผมที่มีประวัติศาสตร์ร่วมกันมายาวนานมากๆ ตั้งแต่ยุคโบราณเลย ที่บอกว่าเป็นคู่รักคู่แค้นเนี่ยคืออะไรนะครับผมเรียกได้ว่านะครับพวกเขาเนี่ยเคยก่อสงครามด้วยกันมาเนี่ยนับครั้งไม่ถ้วนและเรียกได้ว่าเป็นสงครามครั้งใหญ่ๆทั้งนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นนะครับผมตั้งแต่ในยุคของ medieval หรือว่ายุคกลางเนี่ยอย่างสงครามร้อยปี หรือในยุคที่ใหม่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นสงครามนโปเลียนิกใช่ไหมครับซึ่งนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีอีกนับไม่ถ้วนเลย แต่เรียกได้ว่า 2 อันนี้เนี่ยก็คงเป็นสงครามที่ดังที่สุดระหว่าง 2 ประเทศนี้แล้วถูกไหมแต่พอในช่วงยุคสมัยใหม่เนี่ยนะครับผม2ประเทศนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นพี่น้องเนี่ยนะครับที่ร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่กันมาในแทบจะทุกสงครามเลย ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1นะครับผมสงครามโลกครั้งที่ 2 สงครามเย็นก็นับว่าอยู่ฝั่งเดียวกันถูกไหมและทั้งคู่เนี่ยก็เป็นสมาชิกของนาโต้ด้วยนะครับทำให้ความสัมพันธ์ของประเทศ 2 ประเทศนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าครบรสและยาวนานเป็นอย่างมาก แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยสองประเทศนี้เนี่ยนะครับผมมันเคยมีจุดที่เกือบจะรวมกลายมาเป็นประเทศเดียวกัน กลายมาเป็นอาณาจักรเดียวกันนะครับผมซึ่งนักประวัติศาสตร์เนี่ยนะครับผมจะเรียกการรวมตัวของทั้งสองชาตินี้เนี่ยว่า Franco-British Union นะครับหรือถ้าแปลเป็นภาษาไทยเนี่ยมันคือสหภาพแห่งฝรั่งเศสและเกาะบริติชนะครับเรื่องราวของการรวมชาติ 2 ชาตินี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไง เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ซึ่งผมต้องบอกก่อนนะครับผมว่าในคลิปนี้เนี่ยเราจะไม่รวมเหตุการณ์ในยุคกลางนะครับหรือยุคโบราณกว่านั้น ที่เรียกได้ว่ามันอาจจะเกือบเกิดขึ้น เพราะว่าอังกฤษเนี่ยรุกรานฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมได้พื้นที่จำนวนมากไปจนฝรั่งเศสเนี่ยเกือบจะพ่ายแพ้ ซึ่งอันนั้นเนี่ยเราจะไม่นับแล้วกันนะครับ เพราะถ้าเกิดรวมเนี่ยมันก็อาจจะกลายไปเป็นพื้นที่ของอาณาจักรอังกฤษถูกไหม ซึ่งถ้าเล่าแบบนั้นเนี่ยมันก็จะดูธรรมดานะครับผมก็เหมือนประเทศที่พ่ายแพ้ เสียดินแดนเสียอาณาเขตให้กับประเทศที่ชนะสงครามไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเหตุการณ์ในยุคที่เรียกได้ว่าใหม่มาหน่อย ยุคที่มีปืนแล้วนะครับผมเป็นยุคศตวรรษที่ 20 ขึ้นไป มันจะทำให้เหตุการณ์การรวมชาติของฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยเป็นเรื่องที่เฮ้ยฟังแล้วประหลาดใจ เป็นเรื่องที่ฟังแล้วไม่เคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อนนะครับ ซึ่งเรื่องราวของเราเนี่ยต้องย้อนกลับไปนะครับดูว่าฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยเขาคืนดีกันตอนไหนเขาเริ่มจับมือกันเขาเริ่มจะสนิทกันเมื่อไหร่นะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดจะนับกันจริงๆเนี่ยถ้าเกิดนับกันเป็นตามลายลักษณ์อักษร อย่างเป็นทางการเลยเนี่ยเราจะรู้ได้ว่าประเทศ 2 ประเทศนี้เริ่มมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยนะครับผมในเหตุการณ์ที่มีชื่อว่า The Entente Cordiale นะครับอ่านผิดไปตรงไหนเนี่ยต้องขออภัยด้วยจริงๆ มันเป็นภาษาฝรั่งเศส อธิบายสั้นๆนะครับผมไอ้ Entente Cordiale เนี่ยมันคือการที่ฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยนะครับผมเริ่มที่จะ ลงนามนะครับผมในสนธิสัญญาเล็กๆน้อยๆต่างๆมากมายที่ยกระดับและพัฒนาความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศนี้หลักๆเนี่ยเหตุผลเพราะอะไรเพราะเยอรมนีเนี่ยนะครับผมในช่วงนั้นเนี่ยเริ่มจะมีอำนาจแล้วและเขาก็มีพันธมิตรของตัวเองมีฝ่ายของตัวเองเหมือนกันฝรั่งเศสเนี่ยเกรงกลัวว่าตัวเองเนี่ยอาจจะตกกลายเป็นเป้าหมายของการรุกรานของเยอรมนีหรือการขยายอาณาเขตการขยายอำนาจต่างๆเนี่ยเขาจึงต้องการมีเพื่อนไว้สักคนนะครับผมซึ่งมหาอำนาจในยุโรปตอนนั้นเนี่ยมันก็มีจำนวนประเทศไม่ได้มากสักเท่าไหร่นะครับผมอังกฤษเนี่ยจึงกลายมาเป็นผู้เล่นสำคัญนะครับผมที่ฝรั่งเศสเนี่ยต้องการที่จะกลายเป็นพันธมิตรด้วยแต่ไอจุดนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้พูดถึงนะครับผมการรวมชาติของทั้งสองประเทศหรอกมันเป็นแค่การบอกให้โลกทั้งโลกได้รู้นะครับว่าเฮ้ยนี่นะเพื่อนกูนะฝรั่งเศสเพื่อนกูอังกฤษเพื่อนกูประมาณนี้นะครับผมซึ่งไอ Entente Cordiale เนี่ยนะครับผมมันเกิดขึ้นในปี 1904 ก่อนจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 1 10 ปีนะครับซึ่งพอจบสงครามโลกครั้งที่ 1 แล้วเนี่ยก็ได้พิสูจน์แล้วนะครับว่าฝรั่งเศสกับอังกฤษเนี่ยความสัมพันธ์ของ2ประเทศนี้เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าของจริงช่วยกันรบในสงครามการศึกการต่อสู้ต่างๆนะครับซึ่งพอมาถึงในสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยเรียกได้ว่าครั้งนี้แหละครับผมที่เกือบจะทำให้เกิดเหตุการณ์ที่2ประเทศนี้เนี่ยรวมชาติกันเพราะในปี 1940 เนี่ยเยอรมนีเนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าทำการรุกรานฝรั่งเศสและก็ยึดพื้นที่ต่างๆด้วยความรวดเร็วนะครับผมทำให้เรียกได้ว่าความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสเนี่ยหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งความพ่ายแพ้ของฝรั่งเศสเนี่ยมันทำให้อังกฤษเนี่ยนะครับผมกระวนกระวายว่าตัวเองเนี่ยจะกลายเป็นเป้าหมายต่อไปของพวกเยอรมนีอังกฤษเนี่ยเลยต้องหาวิธีทำทุกอย่างเลยนะครับที่จะจัดการหยุดเยอรมนีไว้ให้ได้หนึ่งในนั้นเนี่ยนะครับผมมันคือข้อเสนอนั่นเองนะครับผมข้อเสนอที่จะสร้างสหภาพขึ้นมานั่นก็คือสหภาพแห่งฝรั่งเศสและบริติชหรือว่า Franco-British Union นั่นเองซึ่งในข้อเสนอนี้เนี่ยนะครับผมมันคือการรวมชาติกันระหว่างสหราชอาณาจักรกับฝรั่งเศสรวมไปถึงนะครับผมพื้นที่โคโลนีต่างๆพื้นที่อาณานิคมหรือพื้นที่ปกครองในต่างแดนของทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสเลยเนี่ยรวมมาเป็น union เดียวกันโดยที่นะครับผมศูนย์กลางของรัฐบาลเนี่ยจะอยู่ที่ลอนดอนซึ่งหลักๆเนี่ยจะรวมไปถึงนโยบายการต่างประเทศและนโยบายทางทหารนะครับส่วนเรื่องของนโยบายเศรษฐกิจเนี่ยนะครับผมทางอังกฤษเนี่ยจะเป็นผู้ดูแลไปจนกว่าจะจบสงครามทีนี้ประมุขของรัฐกับผู้นำรัฐบาลล่ะด้วยความที่อังกฤษเนี่ยมีประมุขของรัฐเป็นกษัตริย์ถูกไหมมีผู้นำรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมมีประธานาธิบดีอย่างนี้ใครจะเป็นใครบ้างล่ะครับผมใครจะเป็นหัวหน้าของรัฐบาลใครจะเป็นประมุขของประเทศที่เกิดจากการรวมตัวของสหภาพใหม่นี้ตามข้อตกลงเนี่ยผู้นำรัฐบาลนะครับผมและประมุขของรัฐของทั้งอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยจะยังอยู่สรุปก็คือจะเป็นรัฐใหม่ที่มีทั้งประธานาธิบดีมีทั้งนะครับผมกษัตริย์และมีทั้งนายกรัฐมนตรีนั่นเองแต่เรียกได้ว่าอันนี้เนี่ยมันก็เป็นเพียงข้อเสนอนะครับผมที่ต้องมีการคุยกันและต้องมีการเจรจากันอีกครั้งหนึ่งอยู่ดีแต่ก่อนอื่นที่มันจะมีการเจรจาและการคุยกันข้อตกลงนี้ได้เนี่ยทั้ง2ประเทศนะครับหรือ2รัฐเนี่ยต้องผ่านร่างกฎหมายนี้จากสภาทั้งคู่ก่อนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่สุดโต่งมากๆเลยถูกไหม แต่ปรากฏว่าถึงฝรั่งเศสเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่เสียเปรียบในสงครามเป็นฝ่ายที่โดนรุกรานอยู่ตอนนี้เนี่ยนักการเมืองของฝรั่งเศสนะครับผมเหล่าสสต่างๆเนี่ยไม่เห็นด้วยนะครับผมกับร่างกฎหมายนี้เพราะเรียกได้ว่ามันเป็นเหมือนการยกฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมให้กลายไปเป็นอาณาเขตของอังกฤษเพราะตอนนั้นเนี่ยฝรั่งเศสแทบจะไม่เหลืออำนาจในการต่อรองอะไรต่างๆแล้วอังกฤษเนี่ยน่าจะมีอิทธิพลในข้อตกลงนี้มากกว่านั่นเองนั่นทำให้ฝรั่งเศสเนี่ยนะครับผมตัดสินใจปฏิเสธข้อตกลงนี้และกลายไปเป็น military occupation ของเยอรมนีไปจนสุดท้ายก็ได้กลายมาเป็นรัฐวิชีฟรานซ์นั่นเองนะครับผมซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะครับผมใกล้เคียงที่สุดแล้วกับการรวมชาติอย่างถูกกฎหมายนะถูกกฎหมายคือไงคือมีการร่างกฎหมายมีการลงมติมีนักการเมืองเข้ามาเกี่ยวไม่ได้ด้วยการสงครามหรือการยึดครองกับอีกครั้งหนึ่งเนี่ยใหม่ขึ้นมาหน่อยนะครับผมเป็นเหตุการณ์ในปี 1956 นั่นเองนะครับผมเป็นเหตุการณ์วิกฤตคลองสุเอซนั่นเองนะครับนั่นคือเหตุการณ์ที่กองทัพของฝรั่งเศสกองทัพของอังกฤษและกองทัพของอิสราเอลเนี่ยร่วมมือกันต่อสู้กับกองทัพของอียิปต์ที่พวกเขาเนี่ยมีความต้องการที่จะยึดคลองสุเอซคืนจากอียิปต์หรือเราจะรู้จักเหตุการณ์นี้เนี่ยนะครับผมในนามของสงครามอาหรับอิสราเอลครั้งที่ 2 นั่นเองซึ่งทางอังกฤษและฝรั่งเศสเนี่ยได้มีการนะครับผมรวมกองทัพกันสำหรับศึกสงครามครั้งนี้มีชื่อว่า Anglo-French Task Force นะครับซึ่งก็เรียกได้ว่าการรบเนี่ยก็ไม่ได้เป็นไปตามแผนสักเท่าไหร่ทำให้ทางฝรั่งเศสเนี่ยได้นำไอเดียของการรวมชาติเนี่ยกลับมานะครับผมรื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่งแต่มันจะแตกต่างจากคราวที่แล้วนะครับผมคราวนี้เนี่ยการรวมชาติครั้งนี้เนี่ยนะครับผมเขาหมายถึงเพียงแค่ตัวของอาณาเขตนะครับผมและตัวของกองทัพให้มันอยู่ภายใต้ธงเดียวกันรวมไปถึงประมุขของรัฐนั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ Queen Elizabeth Queen Elizabeth เนี่ยจะได้รับตำแหน่งเพิ่มเติมมานะครับผมคือ Queen of France ด้วยแต่ในเรื่องของรัฐบาลและการบริหารต่างๆงบประมาณต่างๆเนี่ยคือแยกกันอย่างชัดเจนการบริหารของอังกฤษเนี่ยนะครับผมก็จะเป็นเรื่องของอังกฤษไปการบริหารของฝรั่งเศสจะเป็นเรื่องของฝรั่งเศสไปเพราะทางนายกรัฐมนตรีของฝรั่งเศสอย่างนายกีโมเล่เนี่ยเขาเนี่ยอยากให้ฝรั่งเศสและอังกฤษรวมชาติกันแล้วกลายไปเป็นเสาอำนาจที่ 3 ในช่วงสงครามเย็นคือตอนนั้นเนี่ยมันมีอเมริกาเนี่ยนะครับถูกไหมที่เป็นผู้นำโลกเสรีแล้วมันก็มีโซเวียตที่เป็นผู้นำโลกคอมมิวนิสต์ถูกปะเขาเนี่ยต้องการให้ฝรั่งเศสและอังกฤษเนี่ยนะครับผมกลายมาเป็นเสาที่จะเป็นผู้นำของยุโรปนะครับผมด้วยลัทธิ Imperialism หรือว่าจักรวรรดินิยมอีกครั้งหนึ่งนั่นเองซึ่งข้อตกลงนี้เนี่ยนะครับผมก็เรียกได้ว่าไม่ผ่านแม้กระทั่งของรัฐบาลฝรั่งเศสเองเลยด้วยซ้ำซึ่งทั้งหมดที่ผมเล่ามาเนี่ยเป็นการสรุปโดยย่อมากๆเลยนะเรื่องจริงๆเนี่ยมันมีอีกมากมายเลยถ้าเกิดสนใจเนี่ยก็ลองไปหาเอาใน Google ได้น่าจะมีนะครับผมบทความที่เต็มกว่านี้แล้วก็พูดถึงเหตุการณ์ที่ครบเครื่องกว่านี้เขียนไว้อยู่วันนี้เนี่ยตามสไตล์ของ History World เราสรุปมาแบบสั้นๆคร่าวๆนะครับถ้าสนใจเพิ่มก็ไปหาอ่านกันเองได้เลยวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมหากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ